เราจะพาไปเที่ยวกันที่ไร่ศรีสุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 18 กันยานะเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไร่ศรีสุรี ซึ่งเป็นไร่ของเพื่อนเราเองครับ วันนี้วันที่ 18 เนี่ยมันเป็นวันพิเศษยังไงก็คือมันเป็นวันครบรอบ 3 ปีที่เราได้เจ้าปู่บัดดี้มาเนี่ยนะครับ 18 กันยา 18 นี่ก็ 3 ปีพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะเที่ยวกันที่ศรีสุรีฟาร์มเนี่ยเราเคยไปมาแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้น ยังไม่มีชื่อศรีสุรีนะ ยังเป็นเคนนี่ฟาร์มอยู่เลยเพื่อนเราชื่อเคนนี่เลยตั้งชื่อว่าเคนนี่เนี่ยไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เคนนี่ฟาร์ม ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ตั้งแต่ให้น้องสาวมาบริหารนะดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวเราไปกันครับ เราออกจากบ้านเวลา 11:40 นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่าจะถึงวันนี้จะถึงกี่โมงนะฮะ ตามสไตล์ SlowDrive นะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ เราเดินทางโดยใช้ถนนวิภาวดีนะครับ มุ่งหน้าบางปะอินนะฮะ แล้วก็เลือกใช้เส้นทางข้างล่างนะครับ ไม่ได้ขึ้นข้างบน เพราะว่าขึ้นไปข้างบนเราก็ขับอยู่ 90 ก็เท่าๆเราขับอยู่ข้างล่างนะ ก็ขับข้างล่างดีกว่า เดินทางมา1 ชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ที่เส้นวังน้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำเวลาที่ดีนะฮะ1 ชั่วโมง กับระยะทางประมาณ 80 กิโล ก็คาดว่าอีกสัก2 ชั่วโมงน่าจะถึงศรีสุรีครับ ก็ขับมา2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ออกจากบ้านตอน 11:40 นะฮะ ตอนนี้2 ชั่วโมงเราถึงที่ แก่งคอย นะครับ ก็ เวลาเฉลี่ย ปกติครับ ก็ไม่ได้ช้าอะไรนะฮะ แล้วเราไม่ได้แวะอะไรเลย เราเตรียมของมาหมดแล้ว เดี๋ยวอาจจะมีแวะอีกที่หนึ่งคือตอนซื้อน้ำแข็งแค่นั้นเองครับ ก็คาดว่าอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆน่าจะถึง ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็วิ่งมาบนถนนมิตรภาพนะฮะเสียเวลาพักกินข้าวไปเกือบชั่วโมงนะฮะ แต่ความเร็วแล้วก็ทำได้ปกติครับตะกี้วิ่งมา100 กว่าแล้วนะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ สังเกตง่ายๆนะครับถ้าจะมาศรีสุรีเนี่ย ซ้ายมือของเรานะครับจะเป็นเขื่อนลำตะคอง ขวามือเป็นเขายายเที่ยงนะฮะ พอวิ่งตามถนนมิตรภาพไปจนสุด เขื่อนลำตะคองครับมันก็จะมีซอยเลี้ยวเข้าไป เรียกว่าซอย คลองไผ่นะครับเข้าไปตรงนั้น ที่เขื่อนเนี่ยลงไปได้นะครับ มันจะมีทางลงไปนะลงไปจอดชิวๆริมน้ำได้ แต่ช่วงนี้น้ำน่าจะขึ้น ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งมันจะมีถนนโผล่ขึ้นมา เป็นถนนมิตรภาพสายเก่าครับจะอยู่ใต้น้ำ อันนี้เราก็เลี้ยวเข้าซอยที่เราจะไป ไร่ศรีสุรีแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะมาแวะซื้อ เสบียงก่อนนะฮะก็ซื้อพวกน้ำแข็งอะไรขึ้นไปเลยนะฮะ ก็จะเป็นร้านค้าชุมชนนะก่อนเข้าไปจะมีตลาดนัดมีร้านค้าแถวนี้เยอะแยะเลยครับขาดเหลืออะไรแวะซื้อตรงนี้ก่อนได้ฮะ มีทั้งถ่านทั้งอะไรทุกอย่างครับตรงนี้ อุดหนุนชาวบ้านนะ รำคาญในขี้นกนี่จังเลยอะ แอดมินลงไปเช็ดขี้นกหน่อยดิ เลี้ยวซ้ายสี่แยก นี้
ยังไม่ถึง เลี้ยวเรื่องนี้ก็ได้
Turn left at the junction
แต่ตรงนี้ทางมันจะดีเปล่า ก็เลี้ยวขวา กว้างลานหนึ่งจำได้ไหม ที่เราไปถ่ายรูปกันอะลานกว้าง
ยังไม่ถึง ครั้งแรกที่เรามาที่นี่นะครับ เราไปเที่ยวเขาใหญ่กันมาก่อน นะ แล้วตอนนั้นอ่ะอยู่ดีอากาศมันก็หนาว อยู่ดีอากาศมันเปลี่ยนมันหนาวขึ้นมา เพื่อนผมก็เลยชวนมาเที่ยวต่อที่ไร่เขา นะ ก็ขับจากเขาใหญ่มาต่อที่นี่ฮะมาถึงก็มืดละข้างทางนี่มืดตื้อๆเลยนะฮะ เจอเจ้าถิ่น
ๆแล้วจบวันแรกเหรอ
เจอเจ้าถิ่น ตอนนั้นมามืดๆนะ ทางก็เป็นทางแย่กว่านี้อีกตอนนั้นที่มาเนี่ย อ้าว งงแล้วดิ มากี่ทีก็หลงซ้าย
แต่ตอนนี้ไปไม่ได้นะ
ไปได้ดินั่นไง เราก็เอากังหันลมเนี่ยเป็นพิกัดเรา
แต่หมูทางมันไม่น่าจะไปอย่างเงี้ย
มันใช่หรือเปล่าล่ะแล้ว GPS มันว่าไงอ่ะ
มันก็ให้ไปทางเนี้ย
อ้าวเราจะไป
อุ้ยแต่ทางมัน
GPS บอกมาทางนี้แต่ให้จะไปทางขวาแล้วมันจะไปถึงไหม
เข้าไล่ไงเขาแต่ว่ามีหลายทางนะ ที่ฝรั่งมาไม่ได้แน่ ให้เขามาตาม GPS เขาเลย คือเราเหมือนอารมณ์แบบหลงอะ
แล้วทำไมเราถึงหลงไง เราก็ตาม GPS
ก็ได้กี้เราเลี้ยวผ่านเราเลี้ยวก่อนไง
เราก็ตาม GPS ไม่ใช่เหรอ ฮะ
เราตาม GPS แต่ว่าตะกี้มันมีให้ตรงไปอีกแล้วก็ไปเลี้ยวอีกทางหนึ่ง
เราเลือกผิดเองใช่ไหม
ใช่
ใครเลือก ใครเลือก
ไม่รู้ อีก2 โลอ่ะเป็นแบบนี้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันคือวิถีเราเราเลือกทางของเราเอง ทางดีกว่านี้น่าจะมีนะแต่แอดมินเรา
ไม่เหลือ
เลือกทางอย่างนี้ เก่งกว่า GPS
มันจะได้มี เขาเรียกอะไรนะคอนเทนต์
คอนเทนต์บ้าบออีกหน่อยคนเขาเห็นทางอย่างนี้เขาไม่มากันแล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็มันมาทุกทีก็หลงอ่ะ
นี่เรามารีวิวให้เขาหรือมา discredit เขาวะ
ก็เราผิดอ่ะเราเลือกทางผิดแล้วเราก็ยังเลี้ยวเข้ามาทำไมเราไม่ถอยหลังนะ
เออ ใช้ GPS ไม่เป็น อุ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว <laughs> จะไหวไหมวะ
พี่โจดูทางหนูดิ
จะไหวไหมเนี่ย
ทางมัน
เดี๋ยวลงไปสำรวจทางก่อนเราไม่รู้ว่ามันจะไปไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่น่าจะรอดนะ ไม่น่าจะรอด จุดหมายของเราอ่ะน่าจะอยู่ข้างหน้าตรงนู้น เราน่าจะมาผิดทางแล้วแหละ ไม่หลงก็เลย นี่แหละ คอนเซปต์ไง SlowDrive เข้ามาเอาคอนเทนต์
เขาบอกไปไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้เจ้าของไร่บอกไปไม่ได้
กลับรถสิคะรออะไรมาผิดทางมากี่ทีก็ยังผิด
ตอนนี้ก็ 4:50 นะครับ ก็ใช้เวลาไป 5 ชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว ข้างหน้าเรา จะถึงแล้ว ถึงแล้วครับนี่ นะฮะ ใช้เวลา 5 ชั่วโมงครับ นั่นพ่อแม่นะครับ รอต้อนรับเราอยู่ นะฮะ คุณพ่อเสื้อสีชมพูนะฮะ เป็นพ่อ เป็นเจ้าของไร่ที่นี่นะครับ 5 ชั่วโมงฮะ หากที่เรากินข้าวกับหลงทางไปชั่วโมงหนึ่งก็เท่ากับว่าใช้เวลาเดินทาง 4 ชั่วโมงนะครับ มาที่นี่ ถ่ายเลยถ่ายเลย มาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าได้เลยนะ โอ้ย นี่ดี เอาตูดไปนี่ใช่ไหม ไม่ได้ ตรงนู้นแล้วกัน เอาตรงนู้น ข้างนู้นนะ เอาตรงนู้น ตอนที่เราขับมาก็เป็นทางเรียบธรรมดานะ เราไม่รู้สึกว่ามันขึ้นเขามาเลย แต่พอมาถึงตรงเนี้ย เป็นหน้าผา เนี่ยตรงนี้เป็นหน้าผา ที่จะ ใช้เครื่องบดตัวนี้ทีไรก็นึกถึงพี่กลางนะครับ แอดมินเพจจุดจอดนอนนะฮะ พี่กลางเป็นคนให้ตัวนี้มานะครับ ใช้ที่ไรก็ถึงพี่กลางตลอด ขอบคุณนะครับพี่กลาง ที่เขาใหญ่มีหมีขอนะ แต่ที่นี่ก็มีนะ ที่นี่มีหมาขอ ใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยหน้าตาเหมือนหมีขอเลย นี่มีแผงหน้าอกด้วย เป็นหมาขอ โอ้โห ดูวิวครับ ตอนนี้มีสมาชิกแค่1เต็นท์กับอีก1คันเป็น rooftop นะฮะ อันนั้นก็เป็นพรรคพวกกันเป็นเพื่อนโจ๊กโคราชนะครับ วันนี้เรามากันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี ลูกค้าที่เคยทำรถกับ SlowDrive เรานะฮะ มากันอีก4คัน ที่นี่เราเคยจัดงาน SlowDrive ชวนเที่ยวนะครับ ครั้งที่1เมื่อปีที่แล้วนะฮะ เดือนนี้แหละ เดือนเดียวกันนี้แหละ เมื่อปีที่แล้ว เราจัด SlowDrive ชวนเที่ยวกันที่นี่ครับ ครั้งที่1ช่วงนั้นอากาศหนาวนะฮะ ส่วนคืนนี้อากาศก็ น่าจะอยู่ประมาณ 21 22 ประมาณนี้ตอนกลางคืน ตอนนี้เราก็
เปิดไฟ
จัดรถ นะครับ จัดพ็อป ตอนมามันก็จะรกๆทุกทีแหละ แล้วก็ค่อยมาจัดกันใหม่ ยังไม่ต้องเป็นที่นอนหรอก เป็นที่นั่งก่อนก็ได้มั้ง
เป็นที่นอนเลย
จะนอนแล้วเหรอ
ใช่ง่วงนอนมากเลย จะได้ปูให้ดูว่ามันน่านอนขนาดไหนไง อึบช่วยหน่อยสิ อุ๊ยอายมากเลย
ก็เป็นอย่างเดียวที่ผู้ทำได้นั่นแหละผู้ทำคนเดียวเหอะ เดี๋ยวผมจะไปนั่งดื่มกาแฟ ตรงนี้ โอ้โหวิวดื่มกาแฟ ชงเตรียมมาแล้วมัวแต่ไปถ่ายคลิป ตอนนี้แอดมินของเราก็จัดพ็อปเสร็จแล้วนะครับ นะฮะมีของจุกจิกจุกจิก เสาตะเกียงอันนี้เสาตะเกียงก็ทำเองนะครับ ออนิ่งเราก็ทำเอง นะฮะ
ให้เรื่องเก้าอี้อยู่ไหม
พูด แล้วก็
ที่เมื่อก่อนเรานั่งเป็นเก้าอี้บาร์เพราะว่าเราเที่ยวกันสองคน
ว่าไงนะแอดมินว่าไงนะ พูดต่อ
<laughs> บอกว่าเมื่อก่อนที่เรานั่งเป็นเก้าอี้บาร์ค่ะเพราะว่าเราไปเที่ยวกันสองคน
ใช่
แล้วเราก็มีความฝันว่าอยากจะเปิดบาร์เครื่องดื่มเล็กๆเวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบาร์เครื่องดื่มริมชายหาดเป็นมินิบาร์อะไรอย่างนี้นะมันเป็นความฝันของผมเลยเมื่อก่อนนะอยากจะมีบาร์เล็กๆเนี่ยเราก็เลยทำอย่างนี้มาไม่ได้ขายใครนะก็นั่งกินกันเองสองคน นะแต่หลังๆเริ่มจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเพิ่มขึ้น ที่ไปเที่ยวด้วยกันเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ เลยออกชุดเก้าอี้อย่างนี้มาเพื่อจะไปนั่งกับเพื่อนๆได้นะฮะ SlowDrive จริงๆชื่อรถเราไม่ได้ชื่อ SlowDrive นะครับ ผมมีชื่อของมันอยู่ไม่มีใครรู้หรอกฮะเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้รู้ นะครับรถผมชื่อ เจ้าแมวน้ำนะฮะ ทำไมถึงชื่อว่าแมวน้ำ เพราะว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วที่ผมซื้อรถคันนี้มาเนี่ยแฟนผมไม่รู้หรอกผมตัดสินใจผมวางแผนเอาไว้แล้วก็ไปซื้อมา อ่าฮะ <coughs> พอขับมาถึงบ้านปุ๊บ แฟนก็ถามว่าพี่บ้าหรือเปล่าซื้อมาทำอะไร แต่ช่วงนั้นมันจะมีประโยคที่เขานิยมกันอยู่ครับก็ว่า ซื้อมาทำแมวน้ำอะไร นะฮะผมก็เลยคิดว่าก็ซื้อมาทำแมวน้ำไงก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าแมวน้ำนะฮะ ก็ถ้าไม่มีแมวน้ำวันนั้นก็จะไม่มี SlowDrive วันนี้นะครับ ส่วนชื่อ SlowDrive เนี่ยผมตัดสติกเกอร์ก็ตามคอนเซปต์รถก็คือรถมันขับไปได้ช้าๆ แล้วก็วิถีเราก็เป็นแบบใช้ชีวิตช้าๆ slow life ประกอบกับขับช้าๆก็เลยกลายเป็น SlowDrive นะฮะ รถคันนี้ ได้มา 45,000 นะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตอนนั้นกระแส campervan ยังไม่ได้บูมขนาดนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ราคารถมันขึ้นแล้ว <coughs> ได้มานี่ก็ไม่ได้ซ่อมบำรุงอะไรเยอะนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ พวงมาลัย power เพราะเดิมมันจะหนักมากนะครับ เปลี่ยนเป็นพวงมาลัย power แล้วก็ทำแอร์ นอกนั้นก็ซ่อม นิดๆหน่อยๆครับ ไม่เคยมีซ่อมหนักๆเลยนะฮะตั้งแต่ใช้มา ถือเป็นรถน่าใช้ครับ มันอึดถึกทนมากเลยนะครับ ขึ้นชื่อมาก ISUZUBUDDY นี่ มันจะไม่เหมือนรถตู้รุ่นอื่นนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันคือรถบรรทุกนะฮะ พวกแหนบเครื่องช่วงล่างอะไรของมันเนี่ยคือรถบรรทุก มันก็ค่อนข้างจะสมบุกสมบันหน่อย แต่ข้อเสียมันก็คือเสียงมันก็จะดัง ลั่นอยู่ในห้องคนขับเนี่ยนะครับ ก็ต้องแก้ไขปรับปรุงกันไปครับ แรกๆนี่คือต้อง ตะโกนคุยกันนะฮะ หน้าต่างนี้ผมก็เจาะเปิดเองนะครับ ตอนแรกมันมาเป็นตู้ทึบ ก็แก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆนะฮะ จนทุกวันนี้ผมว่าผมก็โอเคแล้ว ผมไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรละ เราจะอยู่กันที่นี่2 คืนนะครับ กับแบต 20 แอมป์ เราก็พออยู่นะฮะ เช้านี้ที่ศรีสุรีฟาร์ม ทะเลหมอกแน่นๆ ตอนนี้เพื่อนๆเราก็มากันเกือบครบแล้วนะครับ ขาดอยู่ประมาณ2คันนะฮะเดี๋ยวตามมาสมทบกัน อันนี้พี่โอมกับพี่โบนะครับ ประเดิมรถครั้งแรกนะฮะ เปิดซิงรถครั้งแรก ชอบไหมครับ ชอบนะ อันนี้เพื่อนชาวต่างชาติแล้วนะครับ มิสเตอร์นาธาน SlowDrive นี่พี่โจ๊กจากโคราชนะฮะ พี่โจ rooftop นี่ซีวิกก็เที่ยวได้ ซีวิกโหลดเตี้ยก็แคมป์ได้นะ <laughs> นี่ครัวคุณโจ๊กนะฮะ ครัวคุณโจ๊ก <laughs> แดดเปรี้ยงมากครับ แล้วก็นี่ <coughs> สมาชิกใหม่ของเรา เจ้าลูซี่ เจ้าลูซี่โดนขังอยู่ในกรง ลูซี่นกน้อย อันนี้แม่งานเรา เราก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่มาเที่ยวมาเจอกันได้มารู้จักกันนะฮะขอบคุณพี่โจ๊กพี่โจ พี่นาธานนะฮะพี่โอพี่โบมแล้วก็ทุกๆคนนะครับพี่จอนด้วยรวมทั้งพี่จอนนี่ต้องขอบคุณมากๆมาจากชัยภูมินะฮะแล้วก็หลงทางไป100 กว่าโล แต่พี่เขาก็บอกสนุกดี ไว้โอกาสหน้าเจอกันอีกนะครับพี่จอน นะโอเคเดี๋ยววันนี้ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ